สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านวันนี้ เราจะมาทดลองปลูกกระหล่ำหัวแหลมกัน ตามมาดูเลยนะคะ ตอนแรกเตรียมดิน ไว้เพาะเมล็ดพันธุ์ก่อนนะคะ จากนั้นก็เตรียมเมล็ดพันธุ์ที่แช่น้ำ ทิ้งไว้กระตุ้นให้เขาออกงอก เอามา หว่านลงในถุงเลยนะคะ ใช้ดินกลบโรยหน้านิดนึงนะคะ แล้วก็เอาบัวรดน้ำ นี่คือต้นกล้าของกระหล่ำหัวแหลมนะคะ มันจะเป็นหัวแหลมๆ เรามาปลูกกันเลยนะคะ ส่วนที่ปลูกก็ตรงนี้นะคะ วันนี้ไม่มีแดดนะคะ เราก็ ไม่หนาวมากนะคะ แล้วก็ อากาศกำลังดีนะคะ ปลูกไปเลยนะคะ ไม่ยากนะคะ แล้วก็จะขุดดินอันนี้นะคะ ขุดหลุม เอาต้นกล้าลงไปเลยนะคะ ที่นี่ปลูกผักตามอากาศนะคะ และระยะเวลาปลูกก็มีน้อยนะคะ หน้าร้อน เราต้องรีบทำ ปลูกเสร็จแล้วก็เอาหญ้าแห้งมาปิดตรงโคลนเขานะคะ เพื่อให้หน้าดินชุ่มชื้น จะได้เป็นการประหยัดน้ำด้วย แต่ก็ระวังนะคะ ถ้าฝนตกมากๆ ตัวทากก็จะมาอาศัยอยู่ในฟางแห้งนะคะ เขาจะมากินใบ ของต้นกระหล่ำนะคะ เราก็ต้องรีบเอาออกนะคะ ถ้ามีฝนเยอะๆ ปลูกเสร็จแล้วค่ะ เช้าเย็นก็ตรวจดูนะคะ อย่าให้ตัวทากมากิน เราจะไม่ใช้สารฆ่าแมลงนะคะ ถ้าเห็นตัวทากเราก็จะย้ายเขาไปอยู่ที่อื่นนะคะ หลังจากที่ปลูกไป3 เดือนเขาก็เริ่มห่อตัวเป็นหัวแล้วจ้า ตัวนี้สวยนะคะ ยังไม่มีอะไรมากัดกินนะคะ อันนี้ก็สวย นี่มีแมลงมากัดนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ แต่กินได้นะคะ เอาไปผัด ปลอดสารจริงๆเลยนะคะ มีแมลงมากัดเห็นไหมคะ ตัวนี้ก็สวยนี่หัวหนักเลยนะคะ นี่หัวแหลมนี่อันนี้ได้กินแล้ว นี่มีแมลง มีตัวอะไรมาเจาะกินแล้วเนี่ย ดูสิ นี่นะคะ สำเร็จนะคะ ผักปลอดสารของเรา กะหล่ำหัวแหลม ปลอดสาร การปลูกผักเมืองหนาวกับเมืองร้อนศัตรูพืชอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาจะมาตามอากาศ สูตรปลูกผักทุกสูตรอาจจะไม่ตายตัว ขอให้เราลงมือทำเราจะรู้ความลับที่ไม่ลับของธรรมชาติ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณค่ะ และพบกันใหม่ สวัสดีจ้า